มีขาพร้อมบ่ มีขาถ่ายพร้อมซั่นติ
สวัสดีครับ
มันยังไง
สวัสดีพี่น้อง สวยๆ ครับ พี่น้องมาเฮ็ดงานทางอำเภอไปแล้วพี่น้อง พอดีมาป่าครับ มาป่าได้ฮอดเห็ด ได้เห็ดเนี่ย มาพ้อนี่อยู่ในกินครับ ของป่าเฮา
ครับ
เห็ดเนี่ยคือเห็ดปวกกันละ อันนี้คือแมงแคงนะพี่น้องนะ อันนี้คือแมงแคงข้อครับ แต่ว่ามันมาอยู่กกบักหวดคาพี่น้อง หลายครับ ตัวน้อยอยู่ก็มีครับ เอา
เอาหยังเงิน
เอาใส่ถุงยาง
เอาไว้เลย ตำแจ่วติ
ไว้แต่ตำแจ่ว นี่ตัวน้อยพี่น้อง
อยู่ทางคุณน่ะ
อันนี้ตัวน้อยเด้อพี่น้องนะ ตัวนี้มีปีกครับ
ตัวน้อยกับตัวลูกเย็น
ตัวลูกมัน <laughs> ลูกกับตัวน้อยเดียวกันนั่นล่ะ
เดี๋ยวนะ แต่ว่าตัวน้อยเลย
เดี๋ยวมาเฮ็ดทางหอศาลาปฏิบัติธรรมปะนะ ธรรมหอหน้าครับ ก็เลยมาพ้ออยู่ในป่าครับ ย่างไปย่างมาก็มาพ้อที่เนี่ยกินพี่น้องเอ้ยครับ ยุงนี่เขาก็เสียครับพี่น้อง <laughs> ยุงคือบ่กินปะนะ มันสิบ่บินจั่งใดนี่สองตัวนี่ ฮะ สองตัวบินมันมีปีกไหมติ เป็นพี่น้องอีกสองตัวหนึ่งครับ
เอาไว้หั่นละ มื้ออื่นยังไปเอาหญิงมานำ
ครับ เอาฮ้องกี้กี้ก็เป็นวะ ฮ้องก็เป็นวะ
แม่นบ่ยะนี่
แม่น
เดี๋ยวมันเหี่ยวแต่ตาเด้อล่ะ
สองสามตัวแล้วครับ ฟังเสียงมันฮ้องพี่น้อง
โอ้ย หากันซื่อดี
<laughs> บ่ล่ะ โอ้ย โอ้ย บิน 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 สามตัวแล้วครับ สามตัวแล้ว
ใกล้สิได้ตำแจ่วแล้ว
ใกล้สิตำแจ่วแล้ว สามตัวเดี๋ยวกูกุ้มแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ตำใส่แจ่ว เว้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ลัดไหม นั่น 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 ไปละ
ลงต่ำ ลงต่ำ
นี่ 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 นี่
ลงต่ำติ
มึงต่ำมา
ใส่ ลงใส่ จับไปแล้ว
โอ้ย ใบบักกันเกียบซื้อหรอกเออ
อ๋อ ลงต่ำเว้ย
สามตัวแล้วครับ สามตัวเลยก็ตำแจ่วพอดีแล้วครับ
สามคน
สามคน คนละตัว
คนละตัว มันยอมเอา
อันนี้ไข่เด้อพี่น้องนะ
หอมเลยวะ
ไข่แมงแคงครับ บ่เป็นไข่มันครับ ไข่มันครับ แต่ว่าไข่มันก็บ่ทันได้บ่ครับ ไข่มันกำซื่อ
ตัวเฮ็ดงานแล้วบ่พอดี
พอดีก็บอกให้งานแล้วปะนะ ไอ้ว่า ไปรอเบิ่งดู มีอีกบ่ ปลาบักเขียบเนี่ยไปมีแต่ปลาเนี่ยอยู่เนี่ยกินหรอครับ พอดีมา หาเลาะเบิงเห็นแดงครึ่งมี3ตัวครับ แดงครึ่งมี3ตัวนี่ก็แดงครึ่งนะพี่น้องนะพอมี3ตัวครับ หาเลาะเบิงก่อน
เอาไม่แค่ขับปูใส่กันวันนี้
ไม่แค่ขาโปกก็เอาว่าแต่มันแม่งแข้ง เฮ้ย
นี่
แม่งแข้งขาโปกพี่น้อง แม่งแข้งขาโปกแม่งแข้งขาโปก2 ตัวป่ะนะ
สองตัวสองตัวสองตัว นี่เห็นว่านี่
นี่ครับโอ้ยเอาเข้ามาจับโอ้ยจับไหมจับโอ้ยโอ้ย
โอ้ยบินจ้อย
หอมเกินครับ
หอมกลัวไม่แข้งคอย
นี่ตัวหนึ่ง นี่ อุ้ย หา
มัน
ลูกมันพันเอาลูกมันขึ้นไปไหนลูกมัน
ดูไม่แข้ง
ลูกมันคือลูกเป็นแข้งบ่ ไปเบิ้งครับไปเบิ้ง นี่พี่น้องอันนี้ก็ตัวอ่อนเนอะพี่น้องนะ
ตัวลูก
ตัวลูกมันครับ
ว่าจะเข้าไปในวันนี้หลายวะ มันลงไปละ
นี่คือตัวอ่อนมันครับ พูดพูดพี่ไอ้ลบพูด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 ยืดไปพูด3ตัว4ตัวพูดจับพูด
ไป เฮ็ดจังได๋สิเอาได้วะ
นั่นนั่นนั่นคอยกองมาคอยกองมา
คอยกองกองลงเด้อ
เอาคอยกองให้เอาเอา นี่นี่อยู่งานนี่ก็มีอยู่งานตัวเดียวอยู่งานกตัวเดียว พูดยองงานพูดสองนี่แม่
ไอ้นี่ โอ้นี่น่ะ
เออนี่แม่อยู่นี่2ตัวดิ
เออก็ไปสิ
โอ้ยเหี่ยวจวบกันเดี๋ยวเอาแม่เอาแม่แม่เอาเอาแม่
โอ้ย
โอ้ยไปแล้วเนี่ยแม่ โอ้ย2ตัว
กางโกบน้ำบ่มึงบานนี่ <laughs> โกบซอง
พูดเอาตัวนั่งพูดเอาตัวนั่งพูดเอาตัวนั่งขึ้นไปไปแล้วพูดเอา
เอ้
พูดแม่ยังงานพี่แม่
มันก็บินไว้เถอะวะ
บินตัวเดียวเร็วเร็วเร็ว เอาแม่
เอ้ยบินนะพุ่น พุ่นนะ
เดี๋ยวโอ้ยบินมาแล้วพี่น้อง โอ้ยคือบ่จับให้ในมันตัว
ครับที่นี่เรียกว่าถึงเนาะ
<laughs> ก็บ่เต้นครบเลยเหรอ โอ้ย4-5ตัวเลยพี่น้องบินไปครับ โอ้ยโอ้ยเสียดายเสียดาย เลยไม่แข้งพี่น้อง
มันบ่แม่นเห็ดมันไปไรเนาะ
เออ มันมีปีกเนาะ
เป็นเห็ดมันบ่ไปได้เห็ด
โอ้ย ไปกั้งโกบบางน้ำเลยพี่น้องเอ้ยครับ เดี๋ยวหาเราไปก่อนพี่น้องหาเราไปก่อนครับ มันจะได้เต็มกันเดี๋ยววะ โอ้ยบางหันหาตัวแม่งมันบินไปไหม เดี๋ยวหาซอยกันครับ ไปเบิ่งทางบนไปนี่พี่น้อง
ดีได้ตี
ขวาขวาขวา นั่น พุ่นตัวละพุ่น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 
ไอ้เหี้ยนี่มันตาดีแท้
นั่นแม่ นี่แม่โอ้ย
โอ้ ตาว่ามันตาดี
นี่พี่น้อง บินมาหาได้น้ำท่านตัวเดียวครับ ผุนมูนึงท่าผุนเนาะพี่มูนึงพะนะ ไปไปไปเอาครับ โอ้ยเดี๋ยวตำเกียวใส่บกฮุงแล้ว <laughs> ตำเกียวบกฮุงเลย หนุ่มไทยไปตั้งปุ่นปะนะ นี่พี่น้องมาเห็นงานครับ ศาลาปฏิบัติธรรมกำลังเทพุตติงพี่น้อง พุตติงบ่ต้องยากได้พี่น้องนะใส่ปิดครับ ใส่ปิดเป็นเทตัวหมอเลยพี่น้องเอ้ยครับ บ่ได้เข้าแบบยากบ่ได้ก้อยอิฐเปียงประหยัดเปียงครับ เอาแบบง่ายๆเอาแบบประหยัดประหยัด ไหนล่ะ เพียไปนะ เพียให้ไม่แข้ง <laughs> ไม่แข้งไป อยู่ต่ำบ่เอาเป็นตัวอะไรบ่ โอ้อยู่ยอดพุ่นนะ ไปกองลงกองลง ค่อยๆกองไงล่ะ พี่น้องนี่ยอดพุ่นครับ บินดียังไงเนี่ย แล้วโอ้ย นั่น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  นั่น <laughs> นี่พี่น้อง เสร็จแล้วครับ โอ้ยเสียงห้องอีกนะตกลงว่ามันปีกสีกันมันนะ มันห้องตัว นี่นี่แม่ตัวหนึ่งไหม นี่แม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 ่
เอาละ
นั่นนั่นคุบปั๊บนั่น
รุ่นน้ำเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยล่ะนี่นี่นี่แล้วได้แล้วได้แล้วนี่
เกี่ยวซื้อตัวสองตัวได้ไหม
แล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวดิ
โอ้ยแมงดาตัวใหญ่เด้ หอมจนดังแต่หักพี่น้องเอ้ย เราเบิ่งทางนี้ครับนี่อีกบ่ เออมันก็ฉลาดกันคนละเนาะ <laughs> คนบนตลาดมันจะได้ ตัวอ่อนหลายว่าตัวอ่อนไหม ปลาเนี่ยพี่น้องปลาหน่อยครับทางนี้เป็นปลา ตาดปลาหยังครับ เห็ดกอกอยู่พุ่นล่ะพี่น้องเมื่อวานได้หลายตัวดอกเติบครับ มื้อนี้ท่านได้เบิ่งอยู่ โอ้ยผมมีแต่ตัวอ่อนนะครับ ตัวอ่อนตัวหนึ่ง โอ้ยของเกี้ยวไหม ล่มซะ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ไปตำเจียวเป็นแล้วครับ ห้าหกตัว ห้าหกตัวนี่ก็หอมแล้วพี่น้องตัวเดียวยังหอมเลยครับ อันนี้คือแมงแคงข้อครับ แมงแคงข้อตัวจากสีเหลืองๆที่แหละพี่น้องถ้าแมงแคงสาดบ้านเฮานี่ มันจะเป็นตัวแดงๆครับตัวดำ ตัวแบบเดียวกันเนี่ยแต่ว่าคนละสีครับ แมงแคงข้อแมงแคงสาดอันหนึ่งแมงแคงขาโปดสองตัวครับ เป็นวิถีชีวิตหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับขึ้นเขาป่าเขาดง ไปเบิ่งฟังทางบนมีบ่ เชิญพ่อไปเบิ่งกันครับ เบิ่งท่าพี่กันพี่น้อง เบิ่งต้นสาดเถอะมีฮะที่มีแมงแคงสาดครับ
เย็นแล้วเนาะ
กกสาด
น้ำมันหลายไหม แต่ว่า
หมากล้อมค้อม สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เอาไปยิงปืนบกครับ
ไปเบิ่งเห็ดไข่ดอกกุดหน่อย
เบิ่งเห็ดไข่อยู่กุดหน่อยบัดนี้ ว่านเอาอยู่นี่ได้ว่านนี่
เฮ็ดหยัง
เห็ดเผิ้งแดงวะ มันนี่ออกบ่มีบ่ อยู่โคกป่าเห็ดล่ะพี่น้องครับ จุดปฏิบัติธรรม เมื่อเขาปฏิบัติธรรมนี่เก็บเห็ดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อครับ ผู้ใดมีใจบุญศรัทธาก็มาบริจาคเพิ่นก็ได้ครับ บริจาคสร้าง เพิ่นรับบริจาคอยู่พี่น้อง ไอ้เด้อ เป็นได เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดหน้าแปลกๆ คนบ่เป็นคนปูบ้านป่าพี่น้อง บ่จักฮอดเห็ดครับ โอ้ย เห็ดเจียว เห็ดอันนั้นดอก เห็ดผ้า เห็ดหยังตัวนั่น เห็ดเบียร์ ถ้ามันเห็ดไข่นี่ โอ้ย จุ่มบักงามเลยนั่น เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน มีมันก็หลายหลายพี่น้อง หาวหั่งโลดครับ ถึงบ่เอา ท่านมีน้ำ หารอเบิ่งเรื่องแข้งสาดเดี๋ยวก่อนพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เรื่องบนของฟ้าครับ <laughs> โคกขึ้นป่าหาเบิ่งสิล่ะพี่น้องเอ้ยครับ พาพี่น้องมาหาเบิ่งของแปลกๆ ไปเบิ่งเห็ดจักบาทกันครับ ครับพี่น้อง ย่างหาเลาะเบิ่งเห็ดกับเห็ดจักอันครับ ให้มันเพิ่นไปเก็บตอนเช้าหรือบ่ บ่เห็นเห็ดพอดอก ว่าเห็ดไข่ออกพะนะ มาก็บ่เห็น ก็ได้แมงแคงล่ะพี่น้องครับ แมงแคงห้าหกตัว พอได้ไปตำเว็ดนะครับ ตำใส่บักหุ่ง มันตำใส่โคกบ่ ป่นเป็นแจ่วเป็นป่นไปล่ะครับ เนี่ยมันหอม แมงแคงนี่เฮ็ดจั่งใดก็หอมครับ ใจมันเหี่ยวที่ตาเป็นพ่อครับ เหี่ยวที่มือเหลืองเหือเลยล่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกกันมานี่พี่น้อง มากับน้องกับอ้ายกับหลานเขย หลายคนอยู่ครับ มา ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ พี่กดติดตามนะพี่น้องเด้อ กำลังแรงใจมาโดยตลอดครับ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้อง พี่น้อง มื้อสองยังพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ